พระสงฆ์ที่ผู้คนนับถือ เงินบริจาคหลายสิบล้าน และเอกสารลับที่ถูกกล่าวหาว่ามีการบิดเบือน เรื่องราวนี้มันซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นเยอะครับ แล้ววันนี้เราจะมาขยี้ทุกปมปริศนาให้แหลกคามือกันไปเลย นี่คือมหากาพย์ที่ลากยาวข้ามทวีปมาเป็น สิบ ปีครับ เป็นเรื่องของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ พระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากการที่ท่านเป็นผู้เสียหายในคดียักยอกทรัพย์ แต่ไปไปมาๆกลับถูกพลิกบทให้กลายเป็นผู้ต้องหาซะเอง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดต้นเพลิงของเรื่องทั้งหมดกันก่อน มันคือเงินก้อนมหึมาที่ถูกโอนไปประเทศเยอรมนีเพื่อจัดตั้งมูลนิธิ ตอนแรกสุดเนี่ยพระอาจารย์ท่านเป็นผู้เสียหายเต็มๆเลยนะ แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรพลิกจนท่านกลายเป็นฝ่ายที่ถูกกล่าวหา เงินจำนวนนี้แหละครับ สิบสองจุดสอง ล้านบาท หรือถ้าคิดเป็นเงินยูโรก็ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ยูโร ถูกโอนจากประเทศไทยไปเข้าบัญชีของสีกาชาวเยอรมันคนหนึ่ง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ เงินก้อนเบ้อเริ่มเนี่ย มันไม่เคยเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางแบบครบถ้วน และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาทั้งหมด ฟังดีๆนะครับ มีเงินหายไปจากระบบถึง หนึ่งแสน ยูโร ก้อนแรก สี่หมื่นสี่พัน ยูโร หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท มันหายไปตั้งแต่บัญชีต้นทางในไทยแล้ว และอีกก้อนคือ ห้าหมื่นหกพัน ยูโร ก็ไม่เคยถูกโอนจากสมาคมไปถึงมูลนิธิที่ตั้งรอไว้เลย เงินมันระเหยไปไหน พอเรื่องมันบานปลาย ข้อพิพาทนี้ก็ไปถึงมืออัยการเยอรมัน และหัวใจของคดีที่นั่นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเอกสารสำคัญแค่แผ่นเดียว แค่แผ่นเดียวจริงๆ แต่เป็นเอกสารที่บอกเล่าเรื่องราวได้แบบหนังคนละม้วนเลย ประเด็นมันอยู่ที่การตีความคำสั่งของอัยการเยอรมันครับ ฝ่ายผู้กล่าวหาเนี่ยเขาป่าวประกาศว่าคดีมันจบไปเพราะเหตุผลทางเทคนิคเฉยๆ ก็คือศาลเยอรมันไม่มีอำนาจพิจารณา แต่ทางทีมกฎหมายของวัดบอกไม่ใช่ หลักฐานที่เอามาโชว์น่ะมันถูกบิดเบือนอย่างมีเจตนา และนี่คือไคลแม็กซ์ครับ ทนายของวัดเอามาแฉเลยว่าเอกสารฉบับที่ฝ่ายกล่าวหาเอามาเผยแพร่ มีการใช้ปากกาสีแดงขีดเส้นหนาทึบ ทับประโยคสำคัญเนี่ยไว้ เพื่อปกปิดข้อสรุปของอัยการที่บอกว่าการกระทำที่กล่าวหามาน่ะมันพิสูจน์ไม่ได้ ใช่ครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย บทสรุปสุดท้ายจากคำสั่งของอัยการเยอรมัน เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า guilt cannot be proven หรือความผิดนั้นไม่สามารถถูกพิสูจน์ได้ ซึ่งมันขัดแย้งแบบคนละเรื่องกับที่ฝ่ายโจทก์พยายามเล่ามาโดยตลอด เอาล่ะ พักเรื่องที่เยอรมนีไว้ก่อน ตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทย ในขณะที่คดีที่ต่างประเทศกำลังเข้มข้น ที่นี่ก็มีสมรภูมิทางกฎหมายอีกฉากหนึ่งที่มันยืดเยื้อยาวนานเหลือเกินกำลังเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพระอาจารย์ต้องเจอกับข้อกล่าวหาถาโถมเข้ามานับไม่ถ้วน แต่สุดท้ายนะครับ คดีทั้งหมดก็ถูกหน่วยงานรัฐของไทยตีตกไป ด้วยคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้อง จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในไทยมันเกิดขึ้นในปี สองห้าหกสอง ครับ ตอนที่เรื่องราวทั้งหมดเหมือนจะจบลงอย่างสวยงาม เพราะฝ่ายผู้กล่าวหาเองนั่นแหละ ที่เดินไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอไกล่เกลี่ย และนี่คือคำแถลงอย่างเป็นทางการต่อหน้าผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดธัญบุรีเลยนะครับ ฝ่ายผู้กล่าวหายอมรับเองว่าพระอาจารย์เป็นผู้บริสุทธิ์ และสงครามกฎหมายทั้งหมดที่ผ่านมา มันเกิดจากความเข้าใจผิดของพวกเขาเองล้วนๆ ไม่ใช่แค่พูดปากเปล่านะครับ มีการเซ็นเอกสารข้อตกลงที่มีผลผูกพันทางกฎหมายกันเลยกำหนดชัดเจนว่าต้องถอนทุกคดี แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะยุติข้อพิพาททั้งหมดแบบถาวร ห้ามฟ้องอีก แต่แล้วเรื่องที่มันควรจะจบไปแล้ว กลับเกิดการหักมุมแบบไม่น่าเชื่อ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง หนึ่งในบุคคลที่เคยลงนามในข้อตกลงสันติภาพ กลับไปยื่นเรื่องร้องเรียนใหม่ที่กองปราบ นี่คือการละเมิดข้อตกลงกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย การกระทำแบบนี้มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาดูหลักกฎหมายสากลที่เรียกว่า Clean Hands Doctrine หรือหลักมือสะอาด ที่ตั้งคำถามง่ายๆเลยว่า คนที่จะมาเรียกร้องความยุติธรรมจากศาลได้เนี่ย ตัวเองต้องมีมือที่สะอาดในเรื่องนั้นๆ มาก่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหลังจากที่สู้กันมายาวนาน มีคำสารภาพกลางศาลแล้วก็มีข้อตกลงที่ถูกฉีกทิ้ง คำถามสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีหลักฐานดีกว่ากันแล้วล่ะครับ แต่อยู่ที่ว่าเมื่อข้อตกลงที่ทำต่อหน้าศาลถูกทำลาย ใครกันแน่ที่ยังคงมีมือที่สะอาดอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าซับซ้อนมากนะคะ เกี่ยวพันทั้งเรื่องเงินเงินทองทองระหว่างประเทศ ข้อกฎหมายแล้วก็ความขัดแย้งที่แบบว่ายืดเยื้อมาหลายปีเลยค่ะ
อ่า
มีประเด็นที่ถูกกล่าวหาเรื่องการจัดการเงินบริจาค ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ จากข้อมูลที่ทางทนายความของวัดเพิ่งเปิดเผยออกมาล่าสุดเลยนะครับ รวมถึงบทวิเคราะห์ต่างๆ เนี่ยเออมันชี้ให้เห็นมุมมองที่ต่างออกไปเหมือนกัน โดยเฉพาะในคดีที่เกี่ยวกับเงินบริจาคก้อนใหญ่เลย ที่โอนไปเยอรมนี คือทางวัดมองว่าจริง ๆ แล้วพระอาจารย์ควรจะเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำแต่กลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาไปซะอย่างนั้น
โห น่าสนใจมากค่ะ แล้วยังมีเรื่องความขัดแย้งในประเทศอีก ที่เหมือนจะจบไปแล้วนะคะ แต่เอ๊ะ กลับมีเรื่องใหม่โผล่มาอีก ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารต่างๆ ที่ทางทนายความวัดเขานำเสนอนะคะ ทั้งเอกสารจากเยอรมันนู่นเลย บันทึกข้อตกลงในศาลไทย แล้วก็คำชี้แจงต่างๆ เรามาลองไล่เรียงกันดูค่ะ
ครับ เริ่มจากประเด็นที่ดูจะซับซ้อนสุดก่อนเลยก็ได้ครับ เรื่องเงินบริจาคที่ไปเยอรมนี สามแสนหนึ่งหมื่น ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สิบสองล้านสองแสนบาท ตามข้อมูลฝั่งวัดเนี่ย เงินก้อนนี้จริง ๆ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการเผยแผ่พุทธวจนะในยุโรปนะครับ
แต่ว่าเส้นทางการเงินมันไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นใช่ไหมคะ เห็นว่ามีหลายทอดแล้วก็มีเงินบางส่วนที่เอ่อดูเหมือนจะหายไปไหนก็ไม่รู้ระหว่างทาง
ใช่ครับ ตามที่ทนายความชี้แจงเลยครับ คือเส้นทางมันเป็นแบบนี้ เงิน สามแสนหนึ่งหมื่น ยูโรเนี่ย โอนจากไทยไปเข้าบัญชีสีกาชาวเยอรมันท่านหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งบัญชีนั้นเปิดในไทย
อือฮึ
จากนั้นมีเงินแค่ สองแสนหกหมื่นหกพัน ยูโร โอนต่อไปเข้าบัญชีสมาคมพุทธวจนะในเยอรมนี แล้วสุดท้ายนะครับ เหลือแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโร ที่โอนเข้าบัญชีของมูลนิธิพุทธวจนะในเยอรมนี ซึ่งทั้งสมาคมทั้งมูลนิธินี้ คนที่เป็นประธานก็คือสีกาชาวเยอรมันท่านเดิมนี่แหละครับ มีอำนาจเบิกจ่ายคนเดียวเลย
โห ตัวเลขมันลดลงลดลงเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนต่างตรงนี้มันไปไหนคะ มีคำอธิบายไหมคะ
นี่แหละครับ คือจุดที่ทนายความเขาตั้งคำถามหนักเลย ส่วนต่างแรกเนี่ย ระหว่าง สามแสนหนึ่งหมื่น ยูโร กับ สองแสนหกหมื่นหกพัน ยูโร ก็หายไป สี่หมื่นสี่พัน ยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท หายไปตั้งแต่ตอนเงินยังอยู่ในบัญชีที่ไทยของสีกาท่านนั้นเลยนะครับ
อืม
แล้วส่วนต่างที่สองระหว่าง สองแสนหกหมื่นหกพัน ยูโรที่เข้าสมาคม กับ สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโรที่เข้ามูลนิธิ ก็หายไปอีก ห้าหมื่นหกพัน ยูโร ยังไม่หมดนะครับ มีข้อมูลอีกว่า มีการถอนเงินอีก หนึ่งหมื่น ยูโรจากบัญชีมูลนิธิ กลับไปเข้าบัญชีสมาคมทีหลังด้วย
รวมๆแล้วนี่เงินหายไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วทางผู้ที่ดูแลบัญชีคือสีกาเยอรมันท่านนั้นนะคะ เขาชี้แจงเรื่องนี้ยังไงคะ มีเอกสารตรวจสอบบัญชีอะไรมายืนยันไหมคะว่าโปร่งใส
ทางทนายความของวัดระบุเลยครับว่าจนถึงวันนี้ยังไม่เคยเห็นเอกสารการตรวจสอบบัญชีที่เป็นทางการ จากผู้ตรวจสอบบัญชีอิสระหรือ auditor เลยนะครับ แม้ว่าจะมีการอ้างว่าเอ้ยมีการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐบาลเยอรมนีแล้ว แต่ก็ไม่มีเอกสารหลักฐานมายืนยันเลยครับ มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องความโปร่งใสในการจัดการเงินส่วนนี้ ซึ่งนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางพระอาจารย์ต้องไปดำเนินการฟ้องร้องสีกาท่านนี้ ทั้งคดีแพ่ง คดีอาญาที่เยอรมนีด้วยครับ
อ๋อ การฟ้องร้องที่เยอรมนีนี่เองที่นำมาสู่ประเด็นเรื่องเอกสารคำสั่งอัยการเยอรมันที่แบบว่าตีความกันไปคนละทางเลยใช่ไหมคะ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าที่อัยการไม่ฟ้องเนี่ยแค่เพราะเหตุผลทางเทคนิคเรื่องเขตอำนาจศาล แต่อีกฝ่ายบอกไม่ใช่แบบนั้นเลย
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้ซับซ้อนมาก ฝ่ายที่กล่าวหาพระอาจารย์เนี่ยเขาก็อ้างว่าอัยการเยอรมันสั่งไม่ฟ้อง เพราะมองว่าเอ่อเหตุการณ์มันอาจจะเกิดนอกประเทศเยอรมนีนะ เลยไม่มีเขตอำนาจสอบสวน แต่ทางทนายความของวัดเนี่ยเขาโต้แย้งเลยครับว่าคำสั่งไม่ฟ้องจริง ๆ แล้วน่ะมันเป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อนุมาตรา สอง ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเยอรมัน ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยมันหมายถึงคดีไม่มีมูลเพียงพอที่จะสั่งฟ้องครับ คือมีหลักฐานไม่พอ ไม่ใช่แค่เรื่องเขตอำนาจศาลอย่างเดียว
แล้วเรื่องที่เขาหาว่ามีการแบบตัดทอนเอกสารหรือว่าเอาเอกสารมาแสดงไม่ครบข้อเท็จจริงตรงนี้มันยังไงคะ
ทนายความเขาชี้แจงว่า เอกสารที่แต่ละฝ่ายเอามาแสดงกันในช่วงแรก ๆ นะครับ มันเป็นเอกสารคนละฉบับกันครับ คือเอกสารที่ทนายฝั่งพระอาจารย์ได้รับ และเอามาแสดงครั้งแรกเนี่ย มันเป็นแค่หนังสือแจ้งผลแบบไม่เป็นทางการ ที่อัยการส่งมาให้ ไม่ได้มีเหตุผลประกอบ
อ๋อ
ส่วนเอกสารที่ทางสีกาเยอรมันเอามาแสดงเนี่ย มันเป็นฉบับที่มีเหตุผลประกอบ ซึ่งเป็นฉบับที่อัยการเขาส่งไปให้สมาคมพุทธวจนะ ที่สีกาท่านนั้นเป็นประธานอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ คนละเวอร์ชั่นที่ส่งให้คนละฝ่าย แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ สิ่งที่อยู่ในเอกสารฉบับที่มีเหตุผลประกอบถูกปกปิดไว้หรอคะ
ใช่ครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่ทางทนายความเน้นย้ำเลย ในเอกสารฉบับที่มีเหตุผลประกอบนะครับ ที่ฝ่ายสีกาเยอรมันเอามาแสดงที่หลังเนี่ย มีการใช้เส้นสีแดงๆหนาๆ ขีดทับข้อความบางส่วนออกไป พอทนายความของวัดได้เอกสารฉบับเต็มที่ไม่มีขีดทับมาดู ก็เจอข้อความสำคัญที่ถูกซ่อนไว้ แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Furthermore, the factual proof of the act cannot be established.
แปลเป็นไทยว่ายังไงคะ
แปลว่ายิ่งไปกว่านั้นการพิสูจน์ข้อเท็จจริงของการกระทำความผิดนั้นไม่สามารถกระทำได้ครับ แล้วในย่อหน้าสรุปสุดท้ายของเอกสารคำสั่งฉบับเต็มเนี่ยยังระบุเป็นภาษาอังกฤษชัดๆ เลยว่า guilt cannot be proven หรือแปลว่า ความผิดนั้นไม่สามารถถูกพิสูจน์ได้ครับ
โห นั่นคือเปลี่ยนความหมายไปเลยนะคะ จากแค่ว่าอาจจะไม่มีเขตอำนาจกลายเป็นว่าพิสูจน์ความผิดไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ ข้อความตรงนี้เลยสำคัญมาก เพราะมันขัดแย้งโดยตรงกับที่ฝ่ายนั้นเคยอ้างไว้ก่อนหน้านี้เลย แล้วก็สนับสนุนข้อโต้แย้งของฝั่งวัดว่า ในมุมมองของอัยการเยอรมันณตอนนั้นเนี่ยคือหาหลักฐานความผิดไม่พอที่จะดำเนินคดีกับพระอาจารย์ได้จริง ๆ นอกจากนี้นะครับในคำสั่งฉบับเต็มอัยการยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่า การที่ยอดเงินบริจาคมันลดลงเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามีการยักยอกเสมอไป อาจจะมีปัจจัยอื่น เช่น ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตอนนั้น ที่ทำให้การจัดกิจกรรมต่างๆ มันทำได้ยากขึ้น แล้วก็อาจจะส่งผลต่อกำลังทรัพย์ของผู้บริจาคด้วยก็ได้
ฟังดูแล้วประเด็นที่เยอรมนีนี้มีการโต้แย้งเรื่องการตีความเอกสารกันดุเดือดมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูที่ไทยบ้าง ความขัดแย้งนี้ก็ดำเนินมานานมากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับนานมาก ในไทยนี่ สิบ กว่าปีแล้วครับ มีการร้องเรียนกล่าวหาเรื่องใช้เงินวัดไม่ถูก ตั้งแต่ช่วงปี ห้าสิบหกถึงห้าสิบเก้า นู่นเลย ไปหลายหน่วยงานมาก ทั้งตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง แต่สุดท้ายนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็มีคำสั่งยุติเรื่องหรือสั่งไม่ฟ้องจากทั้งตำรวจและอัยการ เพราะว่าหลักฐานมันไม่พอ
แต่ถึงหน่วยงานรัฐจะสั่งไม่ฟ้องแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบอีก มีการไปฟ้องกันในศาลต่อเหรอคะ
มีคดีสำคัญเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ คือมีอดีตลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งเคยบริจาคที่ดินให้วัดด้วยนะครับ เขาก็ไปยื่นฟ้องพระอาจารย์ ข้อหาฉ้อโกงที่ศาลจังหวัดธัญบุรี แต่จุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากคือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย อดีตลูกศิษย์คนเดิมนี่แหละครับที่เป็นโจทก์ฟ้องเอง กลับเป็นฝ่ายยื่นคำร้องต่อศาลขอไกล่เกลี่ยคดีเองซะงั้น
อ้าว ฝ่ายโจทก์เป็นคนขอไกล่เกลี่ยเองเหรอคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นในการไกล่เกลี่ยวันนั้นคะ ผลเป็นยังไง
ในรายงานกระบวนพิจารณาของศาลจังหวัดธัญบุรีเลยนะครับ ลงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการบันทึกไว้ชัดเจนมากครับว่า โจทก์ซึ่งคืออดีตลูกศิษย์เนี่ยแถลงยอมรับต่อหน้าศาลเลยนะครับ ว่าจำเลยคือพระอาจารย์กับมูลนิธิเนี่ยมิได้กระทำความผิดฐานฉ้อโกงตามฟ้อง และยังระบุด้วยว่าการดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจผิดในข้อเท็จจริงของโจทก์แต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วก็สรุปว่าความผิดดังกล่าวมิได้เกิดขึ้นจริง
โอ้ยอมรับว่าเป็นความเข้าใจผิดของตัวเองแล้วความผิดก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงด้วยนี่คือยอมรับแบบชัดเจนสุดๆเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ แล้วด้วยเหตุนี้โจทก์ก็เลยตกลงที่จะถอนฟ้องคดีทั้งหมดที่มีต่อพระอาจารย์และมูลนิธิ ซึ่งในบันทึกข้อตกลงประนีประนอมยอมความที่ทำกันต่อหน้าศาลเนี่ยระบุจำนวนคดีไว้ถึง สิบห้า คดีเลยนะครับครอบคลุมหมดเลยทั้งคดีอาญาที่ศาลต่างๆ คดีที่ไปร้องเรียนที่สำนักพุทธ ศูนย์ดำรงธรรม หน่วยงานคณะสงฆ์อะไรพวกนี้ครับ
เหมือนจะมีการพูดถึงคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยใช่ไหมคะว่ารวมอยู่ในการตกลงถอนฟ้องครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับ ทนายความของวัดระบุว่ามีการตกลงกันด้วยว่าจะไปถอนคำร้องทุกข์ในคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่บุคคลในกลุ่มของโจทก์เคยไปแจ้งความไว้ก่อนหน้านั้นด้วย ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการตกลงยุติข้อพิพาททั้งหมดเลย แล้วฝ่ายโจทก์ก็ยังให้คำมั่นด้วยนะครับว่าจะไม่ไปฟ้องร้องพระอาจารย์ในเรื่องเดิมๆอีกในอนาคต จุดสำคัญอีกอย่างของบันทึกข้อตกลงนี้นะครับ คือมีการระบุไว้ชัดเจนเลยว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไม่ถือว่าเป็นความลับและยินยอมให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งนำไปแสดงหรือเผยแพร่ต่อบุคคลภายนอกหรือสาธารณชนได้ ซึ่งทางทนายความก็มองว่าอันนี้เป็นการเปิดช่องให้แสดงความจริงได้ ถ้าเกิดมีการบิดเบือนอะไรขึ้นมาในอนาคต
แล้วเรื่องพิธีขอขมาล่ะคะ ที่มีภาพออกมา
มีการทำพิธีขอขมาจริงครับ เกิดขึ้นต่อหน้าท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดธัญบุรีในขณะนั้นเลยที่ห้องพระของศาล ซึ่งทนายความของวัดก็ยืนยันว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ด้วย แม้ว่าต่อมาจะมีคนพยายามจะบอกว่าภาพนั้นเป็นภาพเก่า หรือเป็นภาพลวงโลกก็ตามนะครับ นอกจากคดีนี้นะครับยังมีคดีหมิ่นประมาทอีกคดีกับสีกาอีกท่านหนึ่ง ซึ่งก็จบลงด้วยการทำสัญญาประนีประนอมยอมความเหมือนกันในเดือนธันวาคมปี หกสอง นั่นแหละครับ โดยสีกาท่านนั้นก็รับปากว่าจะยุติการกล่าวหาพระอาจารย์และวัดทั้งหมด ทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วย
ถ้าฟังตามนี้นะคะ ทั้งคดีที่เยอรมันที่อัยการก็บอกไม่มีมูล คดีในไทยที่จบลงด้วยการยอมความ ยอมรับว่าเข้าใจผิดเองต่อหน้าศาล ทุกอย่างมันเหมือนจะเคลียร์ไปหมดแล้วตั้งแต่ปี หกสอง ทำไมถึงยังมีการเคลื่อนไหวกล่าวหากันอีก จนทนายความต้องออกมาแถลงข่าวล่าสุดล่ะคะ
นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าแปลกใจมาก แล้วก็เป็นที่มาของการแถลงข่าวล่าสุดเลยครับ ทนายความเขาเปิดเผยว่า บุคคลที่เคยเซ็นชื่อในบันทึกข้อตกลงยอมความต่อหน้าศาลไปแล้วนะครับ แล้วก็เคยทำพิธีขอขมาไปแล้วด้วย กลับเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามหรือกองปราบ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ เพื่อไปยื่นเรื่องกล่าวหาพระอาจารย์ในประเด็นเดิมๆอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว แบบนี้มันไม่ถือการละเมิดข้อตกลงที่ทำไว้กับศาลเหรอคะ ทั้งที่เคยยอมรับผิดแล้ว ตกลงยุติเรื่องกันไปแล้วแท้ๆ
นี่คือคำถามสำคัญที่ทนายความยกขึ้นมาเลยครับ การกระทำล่าสุดนี้เนี่ยมันถือเป็นการละเมิดข้อตกลงที่ทำไว้กับศาลและกับพระอาจารย์อย่างชัดเจนเลย ทางทนายความเขาก็เลยยกหลักกฎหมายที่เรียกว่าหลักมือสะอาดหรือ Clean Hands Doctrine ขึ้นมาอธิบายครับ ซึ่งมันเป็นหลักการพื้นฐานเลยว่าคนที่จะมาศาลเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมเนี่ยควรจะต้องมาด้วยความสุจริต หรือมาด้วยมือที่สะอาด ไม่ใช่คนที่ละเมิดข้อตกลงเสียเอง
หมายความว่าการที่เขากลับมาฟ้องร้องหรือกล่าวหาอีกครั้ง หลังจากเคยยอมความยอมรับผิดไปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้การเรียกร้องครั้งใหม่นี้ มัน เอ่อขาดความชอบธรรมไปหรือถูกตั้งคำถามเรื่องความจริงใจได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การกระทำแบบนี้มันทำให้เกิดคำถามถึงความจริงใจในการยุติข้อพิพาทตั้งแต่แรกเลย แล้วก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการพยายามใช้กระบวนการทางกฎหมายแบบไม่สิ้นสุด เพื่อสร้างความเดือดร้อน หรืออาจจะมีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงอยู่หรือเปล่า
และทางทนายความเขามองว่าเจตนาเบื้องหลังอาจจะเป็นอะไรคะ มีข้อสังเกตอะไรไหมคะ
ทนายความเขาตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีความพยายามใช้กระบวนการทางศาลเป็นเครื่องมือนะครับ เพื่อจะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลทางการเงินต่างๆ เช่น การไปขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกเอกสาร Bank Statement หรือข้อมูลการครอบครองรถยนต์ของวัด หรือของคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปประติดประต่อสร้างเรื่องกล่าวหาใหม่ๆขึ้นมา
เหมือนกับที่เคยมีประเด็นเรื่องรถหรูหรือว่าเงินโบนัส หก ล้านบาทที่เคยเป็นข่าวหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นพวกนั้นทางทนายความก็เคยชี้แจงไปแล้ว อย่าง หก ล้านเนี่ยก็ไม่ใช่โบนัสก้อนใหญ่ให้คนเดียว แต่เป็นค่าตอบแทนที่จ่ายให้คนงานหลายสิบคนตลอดการทำงานตั้ง สี่ ปี ส่วนเรื่องรถยนต์ก็เป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับการเดินทางไปแสดงธรรมทั่วประเทศ ซึ่งตอนนั้นพระอาจารย์มีกิจนิมนต์เยอะมากนะครับ มีการอ้างถึงว่าปี ห้าหก เนี่ยมีกว่า ห้าร้อย ครั้ง การมีรถที่ปลอดภัยเหมาะสมมันก็จำเป็น ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยอะไร
นอกจากนี้ยังมีเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียในการโจมตีด้วยใช่ไหมคะ
ประเด็นนี้ทนายความก็ให้ความสำคัญครับ เขาชี้ว่ามันมีรูปแบบการใช้สื่อใช้โซเชียลมีเดียในการสร้าง digital footprint หรือร่องรอยดิจิทัลที่เป็นลบต่อชื่อเสียงพระอาจารย์มาตลอดเลย ตั้งแต่ช่วงปี ห้าเจ็ด ถึง ห้าเก้า มีการใช้ข้อความที่บิดเบือนให้ร้าย หรือแม้แต่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมมาก ๆ ที่เรียกว่าผรุสวาจาละเมิดศักดิ์ศรีอะไรแบบนี้ครับ ข้อมูลพวกนี้มันก็ยังอยู่ในโลกออนไลน์ พอคนมาค้นหาทีหลังโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด ก็อาจจะเข้าใจผิด หรือคล้อยตามข้อมูลลบๆ พวกนั้นได้ง่าย
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราคุยกันในวันนี้ได้ไหมคะ
สรุปได้เป็น สองถึงสาม ประเด็นหลักๆ ครับ หนึ่ง คือ กรณีที่เยอรมนีมีข้อโต้แย้งเรื่องการตีความเอกสารอัยการ ที่ฝ่ายวัดอ้างว่ามีการปกปิดข้อความสำคัญว่าความผิดพิสูจน์ไม่ได้ ซึ่งมันไปหักล้างคำอธิบายเดิมเรื่องเขตอำนาจศาล แล้วก็ยังมีคำถามเรื่องเงินบริจาคส่วนที่หายไปว่าโปร่งใสแค่ไหน สอง คือคดีในประเทศไทย ที่แม้ว่าจะมีการยอมความยอมรับว่าเข้าใจผิดไปแล้วต่อหน้าศาลปี หกสอง แต่ล่าสุดกลับมีการเคลื่อนไหวจะรื้อฟื้นการกล่าวหาขึ้นมาใหม่ ซึ่งทนายความมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง แล้วก็ขัดกับหลักมือสะอาดด้วย
และ สาม ก็คือข้อสังเกตเรื่องการอาจจะใช้กระบวนการทางกฎหมาย หรือใช้สื่อเป็นเครื่องมือ เพื่อเข้าถึงข้อมูล หรือสร้างเรื่องทำลายชื่อเสียง มากกว่าจะเป็นการหาความยุติธรรมจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือมุมมองที่ทางทนายความของวัดนำเสนอ แล้วก็เรียกร้องให้สังคมใช้วิจารณญาณในการพินิจพิเคราะห์ข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายอย่างรอบด้านเลยนะครับ ต้องพิจารณาถึงแรงจูงใจ ความน่าเชื่อถือของผู้ให้ข้อมูลแต่ละฝ่ายด้วย โดยเฉพาะเมื่อฝ่ายหนึ่งเคยยอมรับผิด ตกลงยุติเรื่องไปแล้ว แต่กลับมาเริ่มใหม่ การกระทำแบบนี้มันก็ย่อมถูกตั้งคำถามถึงความสุจริตใจได้เป็นธรรมดาครับ
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยรายละเอียดจริง ๆ ค่ะคำถามทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อสำหรับผู้ฟังก็คือ ในความขัดแย้งที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นแบบนี้นะคะ นอกจากหลักฐานข้อกฎหมายแล้ว อะไรคือปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้เรื่องราวมันดำเนินต่อไปได้ มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของความศรัทธา ความขัดแย้ง การให้อภัย หรือแม้แต่การตีความคำว่าความยุติธรรม ที่มันอาจจะแตกต่างกันไปในหมู่ผู้เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อชื่อเสียงและแรงศรัทธาของผู้คนจำนวนมากเข้ามาเป็นเดิมพัน นี่คงเป็นประเด็นที่ต้องขบคิดกันต่อไปค่ะ